สวัสดี FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้าจอยกับน้องแทนนะคะ น้องแทนงวดนี้ ตามโค้งสุดท้ายน้องแทนให้ตัวเดียวห้างเดียวขอรอพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเอาคนไหนตัวใดไปเลยค่ะอันลังหายค่ะกะเรียอาจารย์แทน
<laughs> หัวปูก
อารมณ์บดีได้นะ
อยากไปอะไร
มื้อนี้มา
เอออยากไปทะเลเดี๋ยวพา
ตาม
อยากไปทะเล
ไป
แม
ป้าบอกคือผู้สาวเถอะสาวอยากไปทะเล
่ เดือน5แล้วอยากไปทะเลบ่อาจารย์ บอกเลข FC ให้ถูกแล้วสิมีเงินเติมน้ำมันรถไปทะเล สิพาไป
<laughs>
มื้อนี้มาตามอาจารย์แทนตามน้าจอยโค้งสุดท้ายน้าจอยฝันบ่โค้งสุดท้าย
บ่ฝันแต่ว่าฝันเป็นความจริง
ฝันได้ไดฝันความจริง
อันตอนที่ว่าออกคลิปเนาะว่ารถตำกันแต่คลิปงวดแรกเนาะ ฝันว่าอันคนมาจากทางมันกุโดนมาส่งกันแหมเขาเลยมาอยู่หน้าบ้านนั่นแหม
อ่า
อันเขาเลยว่ามีผู้มาแทนเขาแล้วบัดนี้อีก4-5มื้อ4-5มื้อมานี่ มีรถตำกัน ลูกชายว่าฝันแม่แม่คือฝันเป็นจริงแท้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยคิดก่อน
อืม
ที่ว่าคนอยู่บ้านที่ตายอยู่บ้านคุโดนหม้องไฟแดงตายแล้วที่เพิ่นมาบอกเลขเจ้าแม่น63บ่เกิน
แม่น แม่น
บอก63ตั้งแต่ต่องวด
แม่น
เพิ่นมาบอกเจ้าแล้วว่าเพิ่นสิไปว่ามีคนมาแทน
แม่นบัดนี้อีก
เอารองเท้า
บัดนี้ขึ้นหลังมาบัดนี้4-5มื้อขึ้นหลังมาอีกแม่นบ่ บัดนี้รถมาตำกันอยู่สี่แยกไฟแดง บัดนี้ลูกชายว่าเห็นแม่เขางัดผู้ชายออกมานอนอยู่ข้างอันถนนนี่แม่
อื
ลูกชายเลยว่าแม่ฝันเป็นความจริง
ม เออฝันแม่นคักเนาะโอ้ผู้นั้นเพิ่นมาให้เลข63เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเกิดเนาะ
<laughs> แม่น
มีคนมาแทนแล้ว
ดูอะไร
แล้วก็ต่อมาหมู่ข้อยมาสัมภาษณ์เจ้ามื้อนั้นที่เจ้าฝันว่าอั่น
อืม
เพิ่นเอางัวติ
เอางัวมาให้
งัว
เอางัวกับควายมาให้อยู่บ้านเลขบ้านเจ้า
ควาย
อืม บัดนี้ลูกชายเลยว่าป๊าดฝันความเป็นความจริงแท้แม่ อันแม่คือฝันเป็นความจริงแท้อันหลาเห็นเขาอันงัดผู้ชายลงมานอนไว้ข้างอันถนนพะนะ
อืมแสดงว่ารถชนกันอยู่ไฟแดง
แม่น บ่ฮู้จักว่าบ่ฮู้ว่าเลยว่ามีคนตายบ่ตายแต่ว่าเขางัดลูกชายว่าเขางัดผู้ชายลงมาไว้ข้างถนนนอนไว้อยู่ข้างถนน จักตายบ่ตายคันคนบ่ตายเขาสิงัดลงมานอนไว้อัน ไว้หม้อง
ก็งัดรอให้รถโรงบาลมาแล้วล่ะรถโรงบาลเอาไป
เต็ ดก็บ่มีผู้ใดช่วยเดะก็มีแต่เอาผู้ชายนอนไว้ลูกชายว่า
อืม
ก็มีแต่งัดเอาผู้ชายลงไว้ข้างถนน แล้วเขาเจ้าก็ไปช่วยอันรถคู่กรณีอีก
อื
ก็งัดลงมาคือกัน
ม จักชนแนวใดผ่าไฟแดงนี่ชนกันคักปานนี้
โอ้บักแฮงเลยล่ะ บัดนี้เลยว่าลูกชายว่า ลูกชายว่าแม่ว่าแม่นเขาตายติแม่ มีแต่เลือดเต็มตัวเขาอยู่แม่พะนะ
อืม
สงสัยสิหัวแตกบ่ลูกเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ฝันแแม่นบัดนี้โค้งสุดท้ายบ่ฝันแม่นบ่
บ่ฝันแต่ว่าลูกชายได้มาหางเดียว
ลูกชายใดลูกชายนี่
อืม
อาจารย์แทนนี่
อืม
อาจารย์แทน
อันไปหาไผหาปู่ขาวบ่
แม่นหาภูเขา
ไปหาปู่ขาวมื้อใด
มื้อนี้ล่ะ
อ๋อไปวันพระโค้งสุดท้าย
แม่น
เพิ่นแอ่วไปบ่น้าจอย
แม่นเพิ่นแอ่วไป
อาจารย์ไปหาปู่ขาวปู่ขาวว่าจั่งใดลูกอาจารย์แทน
เดี๋ยวๆ โอ้
โอ้โอ้โอ้
ว้ามาบัดนี้ถือไม้ค้อนแล้วบอล
มาบัดนี้คือเป็นจั่งซี้
ไปนู่นเลยไป
โอ๊ยเพิ่นบ่ให้ถามพี่น้อง
เพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้องบัดนี้
บ่ถามน้าจอยก็ได้
บัดนี้ อัน บัดนี้เราเลยว่า บ่ได้จกฮอดไข่
เอ้า
ไปฮอดปึ๊บแม่นบ่ไปจุดธูปไปไหว้แม่นบ่ มันบอกมาเป็นตัวเลยดิ ไอ้แท่นนี่
บ่
เออ
งวดนี้บ่จับไข่เลยบอกเป็นโตเลย
แม่น แม่ แม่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 ดู อันแม่ดูสิ อันเขาบอกแล้วว่าซั่น
อืมกุมารเทียมร่างแล้วเด้อนี่
เขาบอกว่า61นะแม่ เอ้ามันคือสิมาอันออกข้างเคียงกันแท้เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ว้ายออกได้เบิดเด้อเลขนี่
เดี๋ยวคิดก่อนผู้ใดให้เลข61เราหนิ
พ่อเมียน
เออ
61
เขาว่าเลข61นะแม่เขาว่า
เขาว่าเจ้าถามลูกบ่ว่าข้างบนรึข้างล่าง
บ่ได้ถามเลยว่าแม่เขาว่า61นะ
บ่ได้จับปิงปองเลย
แม่น
บอกเป็นโต
ไอ้ เป็นหยังน้อมื้อนี้
น้องแทนบอกเป็นตัว61หางเดียว
กัน91นำส่ำนั้นแหละ
กัน 91บ่
91คือตัวกันเด้อพี่น้อง ผู้อ้ายยังบ่ทันมาจากโรงเรียนบ่จ๊ะผู้อ้าย
บ่จ้ะ
เอามาจากใดล่ะบัดนี้
ปั่นจักรยาน
อ๋อปั่นจักรยานมาโอ้เก่งตัวนี้ ไม่ต้องไปรับเลยเนาะต้องไปรับไปส่งเลย เก่งเก่ง
โอ้
เอ้ยจะได้บ่แม่นจังได เอ้ย
โอ้มื้อเช้าไอ้แทนไปส่ง
ยามเพิ่นเว้าเลขนี่เพิ่นสิเว้าไทยแม่นบ่น้าจอย
แม่น
แหมทันได้เลิกนมอยู่เด้อพี่น้อง บอก61หางเดียวกัน91เดี๋ยวกันก่อนนะ
อือ
ความเป็นจริงเพิ่นบอก61หางเดียวกัน 91นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
แม่น
น้องแทนบอกเป็นตัวงวดนี้บ่ได้จับปิงปองเด้อค่ะ
แม่นค่ะ
บอกโดยที่บ่ได้ถามแม่นบ่น่ะ
แม่น
บอกวันพระอีกต่างหาก
เก้างอกๆกัน
คลิปแรกเพิ่นได้บอกบ่
บอกอยู่คลิปแรก
ที่แรกผมไปจับปิงปองมาอยู่เนาะ
อืม
คลิปแรกเพิ่นจับปิงปองตัวใดรึน้าจอยเจ้าจำได้บ่
853ฮึ หรืออิหยังนี่ล่ะ
853นั่นล่ะ
มา
อืม อันนี้โค้งสุดท้าย
เมื่อนี้เพิ่นป่วยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นงอแง
น้าจอยเด้อค่ะน้าจอยน้องแทนโค้งสุดท้าย วันนี้น้องแทนบ่ได้จับปิงปองเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกเป็นโตเลยพี่น้องเลขออก 61 พี่น้อง91คือตัวกันนะคะ
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์บ่นะจอยบ่
เก็บหน้าจอไว้เด้อพี่น้องไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง มักตัวใดก็จัดเลยจ้าอยู่ในนี้เด้อจ้าเด้อ
แต่ว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
แม่
คล้ายๆพ่อเมียนเนาะ
ตัวเดียวกันเลยจ้ะ
พิจารณาเด้อพี่น้องเลขตรงกันกับของพ่อเมียนเลยพ่อเมียนผู้หญิงมาให้ก็61หางเดียว
มาเขียนไว้มันมาเขียนไว้แล้วก็ไปเนาะเพิ่นเนาะ
แต่ว่าน้องแทนบ่ได้จับปิงปองเนาะ ปิงปองบ่ได้จับเลยเพิ่นเว้าเป็นโตนะคะทุกเที่ยเพิ่นสิจับปิงปองอยู่หน้าภูขาวนะคะสำหรับงวดนี้บ่ได้จับปิงปอง เวลาเพิ่นเว้าเลขนี่เพิ่นสิเว้าภาษาไทยนะคะคล้ายๆว่า คือกุมารมาเทียมร่างนะคะเพิ่นสิบ่เว้าลาว สิเว้าไทย61หางเดียวพิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ โค้งสุดท้าย61คลิปแรกรู้สึกว่าจะแม่ก็ไม่นอนอ่ะ853บ่
853จ้ะ
ของเพิ่นคลิปแรกจะเป็น853คลิปนี้โค้งสุดท้าย61กัน91นะคะ นกอยู่หน้าแม่กงบ่บอกเลขบ่ เนี่ยหนูคือบอกเลขดีแท้
นี่ฟังเอาติล่ะนี่
งวดก่อนนี่ชี้หาชี้หาแล้ว
เออบัดนี้ว่า
งวดนี้บอกบ่ทันได้นี่หนูบ่ทันได้ไปตั้งกล้องเลย มาบอกสองมือพุ่นน่ะชี้หาชี้หาไล่หนีเลยแล้ว
ไม่ คือบ่ซื้อ
ก็ว่าเลขชี้หาออกยาก
บ่มัก เลข45เป็นเลขที่บ่มัก
<laughs> หนีมันบ่ออก <laughs> ว่ามันออกยากออกอีหลี
เอาข่อย ขนาดตัวหนูไปเห็นอยู่แน่น อัน
อ้าวขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางให้ FC โชคดีแนวทางของน้าจอยนะคะเพิ่นก็แล่นไปแล่นมารถเพิ่นยากนะคะ
เอ้าคือถิ่มโทรศัพท์แล้วบัดนี้ <laughs>
น้องแทนง่วงนอนบ่
เด็กน้อยธรรมดาล่ะ